花开，花谢在共赏。
ข้าขอโทษด้วย
อืม
เริ่มแล้วนะ
อ่ะเริ่มแบบนี้เลยเหรอ
อืม สมัครใจผูกสัญญาทำไม่ยาก ยิ่งกว่านั้นหลังผูกสัญญาแล้วร่างพูดวารีของเจ้าจะไม่ถูกคนนอกพบได้ง่ายๆ อีกอย่างสัญญาในปากที่เราผูกขึ้นมาใหม่ก็สามารถยกเลิกได้ตลอด
ช้าก่อนไม่ใช่สัญญานายบ่าวสัญญาชะตารักต่างหากเริ่มเลย
สัญญาชะตารักอะไร
ฮะ
สัญญาชะตารักไม่ใช่จะผูกกับใครก็ได้ส่งเดชนะ ช่วงนี้เจ้าอ่านนิยายมากไปแล้ว
ข้าสติชัดเจนมากท่านต่างหากยังไม่ส่างเมาสินะที่มาผูกวันนี้คือสัญญาชะตารักไม่ใช่สัญญานายบ่าว
ข้าไม่ได้ดื่มเหล้าเลยนะจะเป็นอะไรไปอ่ะไออินสัญญาชะตารักอะไรกัน
ท่านบอกเองว่าชอบข้าพาข้ามาผูกสัญญาชะตารักนะ ท่านเป็นอะไรนะ
เออใช่ข้าข้าชอบเจ้าก็จริง แต่เราเป็นศิษย์พี่กับศิษย์น้อง นี่คือความชอบแบบคนในครอบครัว มันแตกต่างกับความรักของชายหญิงมากเลยนะ
เราเราเราอยู่โลกมนุษย์ทำอะไรมาตั้งมากมาย ท่านบอกว่าคือความรักของครอบครัวไม่ใช่ความรักของชายหญิง
อยู่โลกมนุษย์ อ๋อ นั่นไม่ใช่เราแกล้งทำเพื่อช่วยซานเซิงสือผูกด้ายแดงหรอกเหรอ
เออได้ งั้นหากท่านบอกว่า คำรักที่พูดกับข้าเป็นการแสดง งั้นที่ท่านจุมพิษข้าล่ะ
ข้าจุมพิษเจ้า เออข้า
ท่าน ตกลงท่านคิดอะไรอยู่กันแน่
ไม่ใช่ไออินข้านึกอะไรไม่ออกแล้วจริงๆ แต่หากข้าทำอะไรรุ่มร่ามกับเจ้าจริงๆแล้วก็ข้าขอโทษด้วย อาอิน เจ้าทำอะไรนะ เราทำแบบนี้ไม่ได้นะ สงบสติก่อน